แต่ก่อนเขาจะตัดหม่องนี้พี่น้อง เขาตัดตรงนี้เลยครับผม ตัดเพื่อตัดต่อครับผม บ่าวอีทจะพาไปรีวิวรถหล่อ รถหล่อสกายวิชั่นครับผม บริษัทสกายวิชั่น เป็นบริษัทเดียวกันแหละครับผม กับบริษัทของบ่าวอีทเนาะ นี่รถหล่อ เป็นตัวใหม่ครับผม เป็นตัวใหม่ อีซูซุ 360 แรงม้า 9 เกียร์เดินหน้า 1 เกียร์ถอยหลังครับผม รหัสเครื่องยนต์ 6UZ ครับผม นี่ พวงมาลัยซ้ายนะครับผม พวงมาลัยซ้ายครับพี่น้อง นี่ ฝั่งคนขับเพิ่น เดี๋ยวบ่าวอีทจะพาเบิ่งรอบๆ ครับผม เป็นตัวใหม่รุ่น 10 น็อตนะครับพี่น้อง เป็นตัวใหม่ เบิ่งข้างหน้าก่อนครับผม นี่ อย่างสวยเลยครับผม อย่างหล่อเลย โตโต มีตุ๊กตาพร้อม ปกติรถเฮาต้องขับฝั่งนี้เนาะพี่น้องเนาะ ต้องขับฝั่งขวาครับผม ป่ะ บ่าวอีทจะพาเบิ่งหน้ารถเพิ่นครับผม นี่เจ้าของรถเพิ่นครับ เจ้าของรถเพิ่น ไอ้บ่เห็น บ่เห็น นี่ครับ นี่ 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 เจ้าของรถเพิ่นครับผม โอ้ คือหล่อแท้ มาครับพี่น้อง บ่าวอีทจะพาเบิ่งหน้ารถเพิ่นครับผม หน้ารถหล่อ อ่ะ ทายกันเข้ามาเด้อครับพี่น้องเด้อ ว่ารถคันนี้ แต่ก่อนเป็นรถสัญชาติใดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เนียบบ่พี่น้อง เนียบบ่ เดี๋ยวบ่าวอีทจะเฉลยท้ายคลิปครับผม ว่ารถคันนี้เป็นสัญชาติไหนเนาะ เนียบบ่พี่น้อง คอนโซล คอนโซลมีรอยต่อไหม มีรอยต่อบ่พี่น้อง เห็นบ่ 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 นี่ แต่ก่อนเขาจะตัดหม่องนี้พี่น้อง เขาตัดตรงนี้เลยครับผม ตัดเพื่อตัดต่อครับผม แต่ก่อนพวงมาลัยจะอยู่ฝั่งขวาครับพี่น้อง แต่ก่อนพวงมาลัยอยู่ฝั่งพุ้น คนขับอยู่ฝั่งพุ้นครับผม เป็นรถย้ายพวงมาลัยนั่นเองครับผม ฝีมือบ่พี่น้อง เป็นคอนโซล คอนโซลเดิมนะครับผม คอนโซลเดิม ตัดเอาครับพี่น้อง ช่างเวียดนามเพิ่นเฮ็ดเนาะ ช่างเวียด เจอฝีมือช่างเวียดเป็นจังได๋ครับ เนียบบ่ บ่มีฮอยต่อเลยพี่น้องเอ้ย อย่างเนียบครับผม นี่ฝั่งนี้ก็ตัดนะพี่น้อง นี่นี่นี่ เห็นบ่ เห็นบ่ นี่นี่ มันจะมีฮอยอยู่ครับผม ต้องสังเกตดีๆ จึงสิเห็นครับผมว่ามันเป็นรอยตัด นี่ครับผม เห็นบ่ นี่ เขาตัดต่อพี่น้อง ฝีมือแฮง แต่ว่าฝั่งประตูนี่ติครับผม <laughs> เอาจากข้างขวามาใส่ครับ แต่ว่าก็ฝีมือของเพิ่นอยู่ครับผม เก่งเติบพี่น้อง สามารถย้ายพวงมาลัยมาได้ครับผม ย้ายพวงมาลัยจากฝั่งขวามา เกียร์เกอร์ก็ย้ายมาเบิดนะพี่น้องเนี่ย นี่เห็นเกียร์บ่ครับ เกียร์ก็ย้ายมาเบิด โอ้ หัวเกียร์เพิ่นคืองามแท้ ฝีมือแท้ช่างได้เฮ็ดเนี่ย เจ้าของรถเพิ่นเฮ็ดบ่ คันนี้มันเกิดอุบัติเหตุมาครับพี่น้อง แต่ก่อนน่ะเพิ่นซื้อหัวของไอ้หัวลากมาใส่เนาะ เป็นรถหัวลาก หัวของหัวลากมาใส่ครับผม มันก็เลยเป็นชุดเบรกมือเบรกหยัง เพิ่นก็เป็นของหัวลากมานำเลยเนาะ โอ้ ธรรมดาที่ไหนพี่น้อง เครื่องเสียงเพิ่น พุ้นนะ มาครับพี่น้อง บ่าวอีทพามาชมรถหล่อฝั่งลาวครับผม บริษัทเดียวกันครับผม กับบริษัทที่บ่าวอีทขับอยู่นี่ครับผม แต่ว่าเป็นสาขาที่ฝั่งลาวครับผม นี่เห็นบ่ครับพี่น้อง งามบ่ งามบ่ ซีรีส์ปกติบ้านเฮามันต้องเป็นรุ่นหน้ากากสีนี่ มันเป็น 8 น็อตเด้ครับผม บ้านเฮาเลย อยู่ที่ประเทศไทย มันจะเป็น 8 น็อตนะพี่น้อง เครื่อง เห็นว่าเครื่อง 350 แรงม้าเนาะ บ่าวอีทก็บ่มั่นใจคือกันครับผม เห็นแต่คนขับเพิ่นบอกเนาะ เป็นรุ่น 10 น็อตนะครับพี่น้อง 10 น็อตครับผม นี่ 2635 ว่าซั่น เป็นตัว 10 น็อตครับผม ขับเคลื่อนสองเพลา เพิ่นว่ามันเป็นรถหัวลากนะพี่น้อง มันมีฮอยต่อคัสซีอยู่ตรงนี้ครับผม มันมีฮอยต่อคัสซีอยู่ เห็นแต่เพิ่นบอกผมว่าเป็นรถหัวลาก มันสั้นๆครับผม เบิ่งช่วงมันดิพี่น้อง เบิ่งช่วงรถดิ เป็นช่วงสั้นๆ ช่วงล้อมัน เดี๋ยวบ่าวอีทให้เบิ่งครับผม นี่ช่วงล้อมันครับผม มันเป็นสั้นๆจังได๋ดอก มันบ่ยาวคือสิบล้อปกตินะพี่น้อง เห็นบ่ เป็นสั้นๆ กุลุดจังได๋บ่เนี่ย บ่าวอีทพาไปเบิ่งรอบๆครับผม อย่างสวยครับผม หล่อเลย หล่อเลย นี่ จะได้พี่น้อง หล่อบ่ครับผม ตัวลูกของบ่าวอีทมาถ่ายใส่คันนี้นะครับผม ตัวลูกถ่ายใส่คันนี้ครับผม รถหล่อที่ฝั่งลาวครับผม ขับซ้ายนะพี่น้องนะ พวงมาลัยซ้ายครับผม พวงมาลัยซ้าย นี่ พวงมาลัยอยู่ฝั่งซ้ายครับผม คุ้นหน้าคุ้นตากันบ่ครับ รถคันนี้ คุ้นหน้าคุ้นตาบ่ คุ้นบ่ครับ เห็นผ่านๆตาอยู่ไสครับ หลายๆเลย รถแบบนี้ครับผม รถคันแบบนี้ พี่น้องเห็นคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่ไสครับผม หลายๆเด้ คิดออกบ่ครับ คิดออกบ่ ถ้าคิดออก เม้นบอกบ่าวอีทได้เด้อครับผมเด้อ ตอนนี้เป็นผู้บ่าวลาวแล้วครับผม เป็นผู้บ่าวลาวแล้วตอนนี้ เป็นตัว 8 น็อตครับผม เครื่องยนต์ 6UZ เป็นเกียร์ ZF เนาะครับผมเนาะ 9 เกียร์เดินหน้า 1 เกียร์ถอยหลังครับผม นี่ตัวลูกของบ่าวอีทครับผม มาถ่ายใส่คันเนี่ย นี่ ใกล้จะเสร็จแล้วพี่น้อง ใกล้จะเสร็จแล้วครับผม พี่น้องรับชมคลิปบ่าวอีทอยู่จังหวัดใดแน่นอนครับ คอมเมนต์บอกบ่าวอีทได้เด้อครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับบ่าวอีทได้เด้อครับผม อยากให้บ่าวอีทเฮ็ดคลิปประเภทใดก็คอมเมนต์มาบอกบ่าวอีทเด้อครับ โอเคครับ คลิปนี้บ่าวอีทขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ